สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ที่ลงทะเบียนไว้กับการยางแห่งประเทศไทยอย่างเดียว กรณีที่จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร เดือนละ ห้าพัน บาท รวม สาม เดือนเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ก็มีหลายท่านที่มีปัญหาคาใจนะคะ ของเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าเกิดว่าลงทะเบียนไว้กับกยทอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรจะทำอย่างไร หรือว่าจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันเลยนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันเลยนะคะ หลังจากที่มีข่าวออกมานะคะว่าต้องมีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นสวนยางพารา จะสามารถปรับปรุงได้ทุกเมื่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแต่กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ จะต้องทำการเพาะปลูกก่อน สิบห้า วันถึงจะมีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้นะคะ มาฟังกันเลยนะคะว่าสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ จะตอบคำถามว่าอย่างไร ก็เพื่อคลายปัญหาคาใจของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ที่ลงทะเบียนไว้กับกยทหรือว่าการยางแห่งประเทศไทยอย่างเดียวในกรณีที่ตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร แล้วขึ้นว่าไม่พบข้อมูลของท่านนะคะ ซึ่งชาวสวนยางส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือ ตรวจสอบแล้วตรวจสอบเล่านะคะ ก็บอกว่าไม่พบข้อมูลของท่าน คำตอบนะคะ ได้คำตอบตรงนี้นะคะ ว่าส่วนมากนะคะ วันที่ณวันที่การตรวจสอบสิทธิ์จะอยู่ในระบบแค่สามหน่วยงานนะคะ คือตรวจสอบสิทธิ์นี้จะอยู่ในระบบแค่สามหน่วยงาน ก็คือ ที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ และก็กรมประมงเท่านั้น สามหน่วยงานนะคะ ที่สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ นอกเหนือจากสามกรมนี้ให้เข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ใหม่ภายในอาทิตย์หน้า เอาเป็นว่าณตอนนี้นะคะเรารออาทิตย์หน้าก็แล้วกัน ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ชัดเจนนะคะว่าจะมีอยู่ สาม หน่วยงานที่สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ ก็คือ สาม กรมที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราของเรานะคะ รออาทิตย์หน้าก็คือตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ยังไงก็รอตรวจสอบสิทธิ์ใหม่ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจะไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็คือได้รับสิทธิ์นะคะ แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ โดยเฉพาะชาวสวนยางพาราของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ